อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ชาวว่าวทุกคนนะครับก็อยู่ผมทอนาเธอร์นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูงานตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คือผมก็ไม่ได้เหลามาสักพักหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาเหลานะครับจริงๆจะมีอยู่สองตัวนะคือเมตรห้าสิบกับเมตรสี่สิบนะที่ผมแบบว่า คือผ่าไม้เหลาไว้แล้วแหละนะแต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ประกอบไม่ได้เหลาเสร็จเสร็จสักที นะตัวนี้ก็เอามาติดแล้วนะหนึ่งตัวนะก็คือเมตรสี่สิบเหลือเมตรห้าสิบอีกตัวหนึ่ง นะอันนี้เนี่ยจะเป็นงานเมตรสี่สิบนะครับปีกแหลมนะครับปีกแหลม แล้วก็ โครงสร้างเนี่ยค่อนข้างแข็งมาก ปีกแข็ง ปีกแข็งแล้วก็น้ำหนักขาแข็งปัก เออปีกแข็งขาแข็งนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นว่าวเล่นลมแรงนะอืม คือไม่ได้เหลานานนะก็เลยแบบโฟกัสความแอ่งไอความแข็ง ยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะก็อันนี้จะติดแข็งหน่อยเพราะว่าสไตล์ผมเนี่ย คือติดแข็ง ชอบติดแข็งอยู่แล้วนะครับ อืมไม่ค่อยชอบเบ้าอ่อนนะครับ อืม เนี่ยมันก็แข็งอยู่นะครับ แต่ถามว่ามันมันไหวไหมผมว่ามันไหวนะส่วนตัวผมว่ามันไหวนะ แต่ถ้าเป็นหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะสไตล์แข็งนะครับ แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบไงเออ แล้วก็เป็นห่วงก็คือขานี่แหละนะ ไอ้ปีกเนี่ยผมว่ามันพอไหวนะแต่ว่าขาเนี่ยแข็ง คือขาแข็ง ขาแข็งเนี่ยมันทำให้น้ำหนัก ขาเนี่ยมันเยอะมันเลยทำให้ตัวเนี้ยมันสามารถใส่ธนูนะครับ ยาวกว่าปีกนะ ธนูเนี่ยมันคันร้อยสี่สิบเจ็ดเกือบร้อยห้าสิบเลยนะครับแต่ว่าวเนี่ยมันแค่ร้อยสี่สิบฉะนั้นเนี่ยมันแบก อ่ะเดี๋ยวมาให้ดู น้ำหนัก ว่ามันแบกจริงไหม ดู อันนี้ขนาดร้อยสี่สิบเจ็ดนะแต่ว่าว่าวยังเชิดอยู่นะครับ นี่ แล้วปีกแข็งด้วยนะเดี๋ยวต้องไปลองดูนะว่ามันมันไหวหรือเปล่า หรือถ้าเอาไปลองดูแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันใช้ลมเยอะแล้วก็มันขึ้นยากนะอาจจะต้องมาเหลา ขานะอาจจะเหลาขาลง แล้วก็พอขาเราเบาลงปั๊บธนูเราก็ต้องลดลงนะน้ำหนักมันก็จะเบาขึ้นนะ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าผมชอบแบบนี้นะครับถ้ามันไหวก็จัดเลยตามนี้เลย อ่ะไม่พูดมากนะครับเดี๋ยว มาดูสัดส่วนกันนะครับ เผื่อใครอยากทำตามนะตัวนี้นะ สัดส่วนผมไม่ได้วัดแต่แรกนะครับก็คือทำจากความรู้สึกนะแต่รู้แค่ว่ามันเป็นเมตรสี่สิบ สัดส่วนมันคือสามส่วนนะจุฬานะครับตัวนี้นะก็คือบนกลางล่างเนี่ยคือเท่ากันนะครับ ก็คือร้อยสี่สิบหารสาม มันก็จะได้ประมาณอ่าสี่สิบหก สี่สิบหกจุดห้าไหม เออประมาณสี่สิบหกจุดห้านะครับ สี่สิบหกจุดห้า เฉลี่ยประมาณ สี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ทรงปีกเนี่ยผมจะเหลาเป็นออกเป็นแหลมแหลมเป็นโค้งนะครับ curve curve สวยๆนะ แล้วก็ขานะครับ ขาแต่ละตัวว่าวผมไม่เคยเท่ากันสักตัวนะ ตัวนี้ร้อยสอง นะขาร้อยสอง แต่ว่าขามันหนักไงขามันใหญ่ไงมันเลยหนัก ปกติถ้าว่าวร้อยสองขาผมถ้าผมเหลาแบบเบากว่านี้ มันไม่ได้หนักขนาดนี้นะแต่อันนี้ติดแข็งไปหน่อยนะครับเออเออมันเลยหนักนะครับ ขาร้อยสองนะระยะห่างตรงนี้นะที่เรามัดตรงกลางลงมาถึง อ่าปีกล่างตรงนี้นะยี่สิบเซนนะครับความกว้างนะครับ ความกว้างตรงนี้นะ อยู่ที่สิบสองเซนนะครับ ความกว้างของขา อยู่ที่สิบหกเซน นะตัวนี้จะเป็นแบบว่าขาเรียวนะ ไม่ได้กว้างมากนะครับขาเรียวๆตรงๆ curve curve หน่อยนิดหน่อยนะครับ นี่ให้ดูระยะไกลๆ นะนี่แหละสัดส่วนก็มีประมาณนี้ส่วนความกว้างของตรง ด้านบนนี้ก็ประมาณสี่ สี่จุดห้าเซน ความกว้างของหัวเนี่ยตรงนี้ ข้างละ สี่จุดห้า เซน อืมมีอะไรอีก ก็ประมาณนี้นะสัดส่วนนะครับสัดส่วนเนี่ยไม่ยากนะครับ ถ้าทำตามเนี่ยถ้าทำตามนะก็มีโอกาสที่ทรงจะคล้ายๆนะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนก็คืองานปีกนี่แหละถ้าปีก ถ้าปีกเราสัดส่วนสามส่วนเหมือนกันแต่ว่าทรงปีกอะเราเหลาไม่เหมือนกัน ว่าวมันก็ไม่เหมือนกันนะเต็มที่ก็ได้คล้ายๆอยู่นะครับ อืมแล้วก็อีกสำคัญก็คือความแข็งอ่อนนี่แหละที่มัน มันเลียนแบบกันไม่ได้นะ เพราะตัวผมเองเนี่ย จะทำว่าวให้มันแข็งประมาณนี้ประมาณนี้ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับกะยาก อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูงานธนู ธนูนะอย่างที่ผมบอกนะว่าวตัวเนี้ยขามันหนักมันก็เลยใส่ธนูคันใหญ่ได้ อืม ร้อยสี่สิบเจ็ดเซน นะแล้วก็ระยะตรงนี้นะที่ผม mark ไว้นี่นะครับระยะที่ทำเขานะครับสามสิบนะ mark ไว้สองข้างสามสิบ อืมที่เหลือก็คือระยะใบนะครับ ซึ่งใบเนี่ย ผมไม่ทำไม่เหมือนใครนะครับผมจะวัดตรงที่เขาข้างละสามสิบผมก็ mark ไว้เลยส่วนใบเนี่ยมันจะยาวเท่าไหร่ผมไม่ได้โฟกัส แล้วก็ใบเนี่ยมันเป็นใบอ่า ขวดสไปซ์ มันก็ ตอบให้มันเป๊ะไม่ได้นะเพราะว่าขวดสไปซ์ผมเนี่ย เล็มไงเล็มซ้ายเล็มขวามันจะมีใหญ่บ้างมีเล็กบ้างแต่ก็เฉลี่ยผมว่ามันประมาณ ประมาณเก้าถึงสิบมิลอะเฉลี่ยประมาณเนี้ย อืม ประมาณสิบมิลนะ อืมประมาณสิบมิลตรงเนี้ยประมาณเก้าก็มีตรงเนี้ยสิบก็มี มันจะไม่เท่ากันเป๊ะนะเออนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ถักนะก็คือรีบไง เอามาให้ดูก่อนนำมารีวิวก่อนนะครับเป็นอ่าขวดสไปซ์นะครับเป็นใบขวดนะไม่ได้ทำนานนะครับ คิดถึงก็เลยจัดไปนะอันนี้ก็เป็นหัวขี้ผึ้งนะ เป็นสไปซ์แบบเจาะรูนะครับหัวขี้ผึ้ง เขาที่ใช้เนี่ยก็เป็นเบอร์เก้านะสามเส้นนะครับสามทบหก นะครับส่วนใบสไปซ์เนี่ยเราไม่ขัดนะครับเพราะว่าใบมันค่อนข้างบาง แล้วก็เราเอามาใส่กับธนูคันใหญ่เนี่ยแสดงว่า มันจะต้องบางนะครับอืมถ้าอย่างถ้าเอาไปใส่พวกร้อยเซนอาจจะมีขัดออกได้แต่อันเนี้ยมันเป็น ธนูคันใหญ่นะแล้วใบสไปซ์เนี่ยมันไม่ได้หนานะครับ ถ้าไปขัดเนี่ยมันจะบางไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน อ่าโอเคครับผมประมาณนี้นะ ก็ใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์นะนะครับผมเป็นใจ เป็นกำลังใจผมด้วยอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสได้ test นะเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะติดตามไว้นะครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ